การรายงานผลการประเมินตนเองรายบุคคล หรือ เอส เอ อาร์ รายบุคคล ขั้นตอนแรก ให้คลิกที่บันทึกรายงาน จากนั้นก็กำหนดรหัส โดยพิมพ์ ไอ ดี แล้วตามด้วยรหัสที่ต่อจาก รหัสในแถวแรกซึ่งเป็นรหัสสุดท้าย ก็จะเป็น ศูนย์สามหนึ่งห้า นะครับ ของเดิม ศูนย์สามหนึ่งสี่ ปีการศึกษาที่รายงาน เลือกแผนกวิชานะครับ เลือก ครูผู้สอนแล้วก็เลือกไฟล์ ซึ่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ของ เอ เอ อาร์ ส่วนบุคคลนะครับ ในที่นี้สาธิตเป็นไฟล์ ภาพก่อนนะครับ แต่เวลาอาจารย์รายงานให้ใช้ไฟล์ พี ดี เอฟ ของรายงานการประเมินตนเองรายบุคคลนะครับ จากนั้นกดบันทึกข้อมูล แล้วก็จะดูว่ามีอะไรผิดพลาดไหมในรายงาน เอส เอ อาร์ ก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนอกจาก บันทึกไฟล์ผิด จากนั้นเรากลับมาดูที่รายงานทั้งหมด เราจะพบว่ารายงานของเราจะอยู่ในลำดับแรก นะเนื่องจาก ไอ ดี จะเป็น ไอ ดี สุดท้าย ที่ต่อจากก่อนหน้านี้ ถ้าต้องการลบข้อมูลรายงานนี้เราก็ คัดลอก ไอ ดี แล้วก็วางในช่องค้นหารหัส จากนั้นกดค้นหา แล้วก็ กดลบได้เลย ข้อมูลก็จะถูกลบไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็สามารถที่จะอัปโหลดไฟล์ขึ้นมาใหม่ทดแทน ไฟล์เก่าที่ผิดพลาดได้